สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งการเพาะกล้าพริก และก็การเตรียมแปลงสำหรับปลูกพริก ประจำปีฤดูการผลิต 2566 ครับ เป็นแปลงของผู้ใหญ่จอย บ้านซำหมู่ 5 ตำบลรังแร้ง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ ปีนี้ใส่พริกพันธุ์โชครวยทอง ตราดาวทองครับ เป็นปีแรก เป็นเทื่อแรก ที่เป็นการทดลองใส่ เพราะว่าพริกพันธุ์นี้หน่วยใหญ่หน่วยยาว หน่วยใหญ่หน่วยยาวหน่วยดก น้ำหนักดี ให้ผลผลิตดี ไปเบิ่งรายละเอียดในการเพาะกล้าเตรียมแปลงสำหรับการปลูกพริกพร้อมกันกับ Kwang E-Lee ครับ
เฮ็ดร่องมันเขาก็ใส่อันเครือกับ
อันนี้ปั้นคูเฮ็ดร่องนี่ เอารถไถแม่นบ่ครับ
รถไถ
รถไถที่เขาเจ้าแต่งสำเร็จแล้วแม่นบ่
แม่น
ก็เฮ็ดงามกว่าคนเฮ็ดตัวล่ะ
แต่งสำเร็จแล้วนั่นล่ะ
มานี่ ไอ้เฮ็ดแนวนี้นี่ เพิ่นเอาค่าเหื่อค่าแฮงจั่งใดนี่
2,500
2,500 2,500 นี่เบิดนี่แม่นบ่
แม่น
พื้นที่หลายปานใดก็ของเฮานี่เฮ็ด 2,500 นี่
2 ไร่
2 ไร่แม่นบ่
2 ไร่
แสดงว่าถืกไร่ละ
ไร่ละ 1,250
1,250 50 ก็ยังเอาอยู่ ตีเลขกลมๆ ก็บ่ได้ 1,200 ก็บ่ได้ มันเป็น 1,250 อยู่ นี่คือการเฮ็ดแปลงบักพริกที่จะปลูกในช่วงฤดูฝน พื้นที่หม่องนี้เป็นของ
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่จอย ผู้ใหญ่จอย ผู้ใหญ่จอยบ้านซำ บ้านซำหมู่ 5 ตำบลรังแร้ง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ถือว่าเป็นเซียนปลูกพริก เป็นเซียนปลูกพริก เพราะว่าปีวังหันนี่ก็ฟันเงินแสน เงินแสนล่ะพี่น้อง ปลูกก่อนบ้านก่อนเมืองเพิ่น บัดนี้กล้าบักพริกก็กล้าแล้ว มื้อนี้เฮ็ดแปลง เฮ็ดแปลงแต่ว่า Kwang E-Lee มาบ่ทัน เพิ่นเอารถเฮ็ดครับ บ่แม่นคนเฮ็ดเด้อนี่ แปลงแนวนี้เอารถไถที่เพิ่นแต่งมาแล้ว เพิ่นมายกร่อง ยกร่องยกคูให้ เฮ็ดร่องยกคูให้ สำหรับปลูกพริก สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ 17 เพราะว่าเลขออกเมื่อวานเนาะ โอ้ บ่แม่น 18 เลขออกวันที่ 17
18
วันที่ 18 เดือนพฤษภาคม 2566 ครับ เพราะว่าวันที่ 16 นี่ เลขบ่ออก เพราะว่า มาถือมือหยังก็บ่ฮู้ละ
มันออกวันที่16นั่นว่าเลย มื้อวานนี่แหกหน้าขวด
มันตรงกับแห่งนาขวัญมันก็เลยเลื่อน นั่นเลขออกวันที่ 16อ๋อเลขออกวันที่16ลงไป
ออกวันที่ 16
ลง คือพื้นที่หมองนี้นี่มันดีอย่างหนึ่งเนาะเขาว่าดีอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งมีน้ำสา มีน้ำสาน้ำบ่อคือถ้าฝนบ่มาก
น้ำบาดาลได้ลงใส่ว่า
ก็ใส่น้ำสาบ่นี่บ่แม่นน้ำสาอย่างเดียวเด้เพิ่นเจาะน้ำนำ เจาะน้ำนำเดี๋ยวไปเบิ่งบ่อน้ำบ่นี่บ่อน้ำอยู่หม่องใดเนาะ
พูดพูดถ้าพูด
อยู่หม่องรถไถแม่นบ่ครับ
บ่พูดพูดพูดบ่พูดพูดมองจอพูด
โอ้อยู่ไอ้หม่องท่อพุ่นบ่
ฮะ
อยู่หม่องท่อพุ่นบ่
พูดเลยเลยไปพูดอีกพูดละอยู่แจ้มุมพูดแจ้
โอ้อยู่แจมุมพุ่นใกล้ๆพุ่นแม่นบ่อันคือน้ำบาดาลเจาะอยู่พุ่น
ใกล้พูด น้ำบาดาล
แต่ว่าเวลาหดนี่เขาใส่
ได้ลบใส่สาก่อน
คือหมายว่าปั๊มน้ำลงใส่สาก่อน
แม่น
พักน้ำไว้วันทอ
พักน้ำไว้
ค่อยเอาคืนหดก็ใส่เครื่องตัวนี้แม่นบ่ครับหด
แม่น
ใส่เครื่องจากรถไถนา
บ่คุณเด้คุณเครื่องหดตัวคุณตัวนี้รถไถนี่รถอันฉีดยา
อ๋อตัวนี้รถฉีดยา
แม่น
ว้ายไอ้ความเข้าใจมันผิดบ่ตัวนี้แม่
พี่เบิดคุณเด้
โอ้
แนวหด
อันนี้คือปั๊มน้ำ
ปั๊มหด
ใส่ท่อใหญ่ครับพี่น้องใส่ท่อใหญ่ โอ้บักเครื่องยางใหญ่เลยจากแห้งนอนเนาะ
บ่แม่นหาแรงหรอ
เบิ่งมาเบิ่งไกลๆให้พี่น้องได้เห็น ปาดเครื่อง อีหลีอีหลออีหลีอีหลอ
มันต้องเปิดมันหนึ่ง
เป็นเครื่องปั๊มครับ ซุปเปอร์ปั๊มหาแรงครับหาแรง หาแรงเบิ่งมองได้หาแรง นี่คือตัวเลขครับตัวเลขหาแรงมา หาแรงครับ ปั๊มน้ำ จากสาครับ เนี่ยปั๊มน้ำจากสา เพื่อ เอามาหดบักพริก อันนี้คือแปลงที่เขาเตรียมไว้สำหรับที่จะ ปลูกพริก สิลงเมื่อใดก็ครับพริกนี่
มื้ออื่นนี่ว่าสิ เคลียร์ร่องยังอยู่ประมาณ3มื้อ4มื้อนี่นะก็
คำว่าเคลียร์ร่องนี่เคลียร์แบบไหนเนาะเคลียร์ร่องนี่
เพราะว่าสิเฮ็ดน้ำหยดนั่นน่ะ
สิเฮ็ดน้ำหยดแม่นบ่
แม่น
ปีนี้ลงน้ำหยด บ่เฮ็ดคือปีที่ผ่านมา
บ่
โอ้ได้ แนวใหม่มาเฮ็ดต่อ คำว่าน้ำหยดนี่ลงใส่ดำแม่นบ่
สายแล้วก็ปูผ้ายางมาเอาหญ้าบัดนี้
ครับ คือคุ้มหญ้า
หญ้า
ลงสายเอาผ้ายางคุ้ม
สายผ้ายางคุ้ม
แม่นบ่แล้วก็ปลูกอยู่ในหู้มัน ปลูกอยู่ในหู้ผ้า โอ้ หลังจากที่ขายพริกได้เงินแสนเงิน อันนี้ลงทุนใหญ่เลยเที่ยวนี้ลงทุนใหญ่เลย คุ้มผ้าเพื่อบ่ให้มัน
บ่ให้หญ้าเกิด
มันมีหญ้า
มันมีหญ้า
ประเภทกำจัดวัชพืชวันทอ
แม่นบ่ได้ฉีดยาวัชพืชดอก
อันนี้คือการคุ้ม
หน่อย
เฮ็ดแบบมาตรฐาน
จังว่าลองเบิ่งว่าสิได้คือเพิ่นบ่
ลองเบิ่งสิได้คือเพิ่นบ่ หลังจากหมานบักพริกมาหลายปีต่อเนื่องกันปีนี้ลองแนวใหม่
ลองแนวใหม่
ลองแนวใหม่ เอาเดี๋ยวเป็นจังไดเดี๋ยว Kwang E-Lee จะเอารายละเอียดมาให้เบิ่ง
นี่ละสิได้แห้งสิได้ตก
คือที่เฮาจะมาแต่งนี่เฮามาแต่งช่วงที่มันมีปัญหาห้อยรถไถแน่
เฮาสิเฮ็ดให้มันซื่อกันน่ะนะเพราะว่ารถมันหลบบ่ได้
ห้อยรถไถแน่กับที่มันเป็น
คือกันให้มันเป็นแนวเดียวกัน
ลองจังซี่นี่เฮาต้องมาปรับมาแต่งจักหน่อยหนึง
ให้มันเป็นทางแนวเดียวกัน
ช่วงห้อยต่อครับช่วงห้อยต่อของแปลง แต่ว่าก่อนเพิ่นสิเฮ็ดจังซี่เพิ่นไถแล้วไถอีกไถแล้วไถอีกจนว่าดินมันล้วนเนาะ ของเฮานี่ไถบ่มันจักเทื่อนี่
โอ้ไถสองเทื่อแล้ว
ไถสองเทื่อแล้วแม่นบ่ครับ
พรวนดินไว้สองเที่ยวแล้ว
พรวนดินไว้สองเที่ยวแล้วบัดนี้ก่อนเพิ่นจะมาเฮ็ดร่องเฮ็ดคูนี่เพิ่นก็มา
ก็มาพรวนใหม่
มาพรวนใหม่ มาพรวนใหม่
พรวนใหม่
คือที่เฮาปลูกบ่ทันได้นี่เฮาบ่ได้แต่ง
เออ
บางแปลงมันบ่ทันได้เนาะ
บ่ทันได้
บางแปลงบ่ได้แต่ว่าไอ้แปลงที่ได้แล้วนี่คือลักษณะแบบนี้แม่นบ่ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ตัวนี้
เรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย ปูแต่ผ้ายางกับวางท่อ
คือวางท่อก่อนแม่นบ่ครับ
แม่น
วางท่อเสร็จแล้วก็ปูผ้ายาง
เออ
ปูผ้ายางเสร็จแล้วก็ปลูก
ปู
แม่นบ่ครับ
ปล่อยน้ำลงแล้วก็ปลูกข้าง
เฮาเอาน้ำลงก่อนแม่นบ่เฮาค่อยปลูก
ก่อน
เอาน้ำลงก่อนค่อยปลูก โอ้แปลงมาตรฐานอีหลีพี่น้อง ขนาดนี้กว้างเท่าใดนอนนี่เนาะ
อุ๊ยจัก
จัก <laughs> โอ้ยจัก
เทีย ไอ้ผู้ใหญ่จ้อยหมดนี่ชอบ
อ้าว คือถ้าแม่นผม กะโดยสายตาเนาะ กะโดยสายตากว้างตัวนี้ก็ประมาณเมตรหนึ่ง ได้บ่
ล่องนี่บ่
คู่
คู่นี่50เซน
คือ50เซนคือหลังคู่เด้
หลังคู่เฉพาะหลังคู่นี่แหละ
ตัวหลังคู่นี่50เซนแต่ว่าตัวฐานมันนี่ประมาณเมตรหนึ่ง
ใส่
นี่ล่ะไอ้ตีนมันเนี่ยตีนมันเนี่ย
มันเนี่ย
ตีนมันนี่ประมาณเมตรหนึ่ง
บ่แต่ตัวนี้ได้นี่เพิ่นนี่
นี่แล้วหลังคู่นี่50นี่
หลังคู่นั่นล่ะ
นี่หลังคู่นี่50ตัวหลังคู่นี่50
นี่ตัวนี้บ่ฮู้ว่ามันเท่าไหร่เพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิวัดเอาแต่ตัวนี้น่ะนะ
ครับ ครับเพิ่นวัดแต่หลัง
ตัวหลังคู่มัน
เออวัดเอาหลังคู่ 50แต่ว่าตัวตีนมันก็ประมาณเมตรหนึ่ง
หลังคู่คือมาตรฐาน
ประมาณเมตรหนึ่ง
รวมกันก็สิเมตรนั่นล่ะเนาะ
ครับ ใส่ขวาเมตรหนึ่งมาในตัวร่องนี่ห่างกันอยู่กับประมาณถ้าเว่าถึงตีนมันเนาะ เว่าถึงตีนมันก็ประมาณฟุตหนึ่ง30เซนนี่ล่ะ แต่ว่าถ้ามันเว่าถึงคู่หลังคู่ต่อกันนี่จากหลังคู่หนึ่งไปหาหลังคู่หนึ่งที่เป็นร่องก็ประมาณ50เซน
50เซน
ประมาณ50เซน
บอกง่ายๆล้อรถไถล้อรถไถนี่เพิ่นสิแล่นไป
แลนแลน
แล่นไปล้อหนึงพอดี
แลนไอ้
ล้อ
ค่อมคู่เนาะ
แม่น
แลนค่อมคู่มัน
ของคู่
เพราะว่าหลังจากที่แล่นแล้วเขาจะบ่เห็นฮอยรถไถ
แม่น
เพราะว่าไอ้โตเครื่องเพิ่นนี่จะมากลบเบิด ก็ถือว่าบ่แพงครับไร่ละ1,500 ไอ้ 1,250 เนาะ แม่นบ่
แม่น
ไร่ละ 1,250 2 ไร่นี่ก็
1,500
1,500 ประมาณ 2 ไร่ครับ ประมาณ 2 ไร่ นี่คือการเตรียมแปลงสำหรับการปลูกพริก ช่วงฤดูฝนประจำปี 2566 เป็นแปลงของผู้ใหญ่จอย บ้านซ้ำหมู่ 5 ตำบลหนองแดง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เพิ่นว่าสิบ่ให้ถ่ายดอก กะให้เห็นแหน่จักหน่อยก็พอ เห็นแวบๆ ก็พอ บัดนี้ถ้าพี่น้องสงสัยอยากเฮ็ดนำนี่ อยากเฮ็ดนำว่า ถ้าเฮ็ดแปลงเฮ็ดจังได มีแนวคิดจังได พัฒนาปรับปรุงจังไดนี่ สามารถสอบถามข้อมูลได้จากเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดเนาะ
ถามผู้ใหญ่จอย
ของผู้ใหญ่จอยเนี่ยจำเบอร์เขาโอนได้บ่
โอ้ย จำบ่ได้เด้อบาดนี้
ถ้าจำ
อาจารย์กว้างนั่นล่ะ
เออ ถ้าจำบ่ได้เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้เด้อ เอาของผู้ใหญ่จอย เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ครับ คือหลังจากนี้ไปเบิ่งเบี้ยพริกบัดนี้ เบี้ยพริก เพราะว่าตอนนี้อยู่ในฮ่ม ออกแดดบ่ได้ เดี๋ยวมันสิละลาย
เดี๋ยวสิละลาย ออกแดดบ่ได้ ละลายเบิด
อยู่ในฮ่ม แต่ว่าฮ่มนี่ก็มันก็ดีอย่างหนึ่ง เวลาเฮามาหดก็ได้อยู่ได้เซา แต่ว่าถ้าฮ่มใหญ่กว่านี้บ่ดีครับ มันจะงำบักพริก
งำบักพริก
มันจะงำบักพริก มีอยู่ฮ่มหน่อยหนึ่งครับ ฮ่มหน่อยหนึ่ง
หน่อยบ่หลาย
ครับ หม่องไหนอยู่ในฮ่มมันก็งำธรรมดา แต่ว่าตัวนี้นี่ งามันก็โยนไปทางพุ้นละ ทางหนองสาเนาะ ทางสาบ่มีผลตัวนี้ เพราะว่างาที่
มันก็สิไปพุ้นล่ะ
ที่อยู่ทางโพ้นนี่ตัดออกเบิดแล้ว เอาไว้เป็นฮ่มเป็นเงาครับ นี่คือพื้นที่การเตรียมแปลงสำหรับปลูกพริก เพิ่นใส่พันธุ์หยัง เพิ่นเพาะจังได เดี๋ยวไปเบิ่งกล้าพริกนำกันครับ พาพี่น้องมาเบิ่งกล้าพริกครับ มาเบิ่งกล้าพริก ครับ เข้าไปข้างในบัดนี้ เข้าไปข้างใน ไปเบิ่งจังได เข้าจังไดบัดนี้ นี่คือโตกล้าครับ โตกล้าพริกครับ เป็นโรงเรือน ข้างเทิงเป็นพลาสติก พลาสติกใสครับ พลาสติกใส ผ้าเขียวคลุมสองชั้น คือชั้นนอกกับชั้นใน แม่นบ่ครับ
แม่น
ชั้นนอกชั้นใน เพื่อกรองแสง บ่ให้แสงลงเต็มที่
บ่ให้ฝนถืก
กะโตพลาสติกใสนี่ เพื่อบ่ให้ฝนลง
เออ อุ๊ย ข้างนั้นเหี่ยวแล้ว
เพื่อบ่ให้ฝนลง กล้าโดนปันไดแล้วครับนี่กล้าโดนปันไดแล้ว
จ้า มื้อนี้วันที่18ประมาณสิได้เดือนครึ่งแล้วบ่ประมาณเดือนครึ่งแล้ว
ประมาณ45มื้อเลยมันบ่ครับประมาณ45มื้อแล้ว บัดนี้ช่วง45มื้อนี่ เฮาหยอดในลงใน ถาดหลุมเนาะ
บ่เอาหยอดใส่จังซี่ว่าใส่นี่ก่อนนี่ ว่าใส่จังซี่ก่อนนี่ค่อยมาเอาต้นอันดับแรก
อันดับแรก
เอาดินใส่ถาด
เอาดินใส่ถาด
ก็เอาในมันลง
เอาในมาลงคือหมายความว่าเฮาเพาะใส่ถาดก่อน
หว่านเพาะใส่ก่อนค่อยเอาหยิบออกมาใส่หูหลุม
คือหลังจากที่ เฮาปลูกอยู่ในนี่โดนไปไหน
12 มื้อ
12มื้อประมาณ
12 มื้อ
12 ฮอด15 มื้อประมาณนั้นบ่
2มื้อ บ่ถึงคันถึงนั่นล่ะส่วนมากสิ10 มื้อมันก็สิอันนี้แล้ว
โอ
มันก็ขึ้นเบิดแล้ว
้ แสดงว่าประมาณ
แต่ว่าหากมันสิบ่ทันหลายถ้า12 มื้อนี่อาศัยว่าเอาหากมันหลายๆอู้หอนเด้อว่ะ
10 ถึง12 มื้อแม่นบ่
แม่น10ถึง 12 มื้อ
ประมาณ 10ถึง 2มื้อเสร็จแล้วพอแต่ได้ต้นแล้วเอามาลงหลุมมันสิบ่เอามาลงถาดแม่นบ่
แม่น มาลงถาดเอาดินใส่ถาดใส่หลุม
ก็ดินใส่ถาดดินตัวนี้เป็นดินเพาะ
ดินเพาะ
แม่นบ่ครับเป็นดินเพาะ
แม่น
กระสอบหนึ่งราคาหลายปานใดที่
900
กระสอบละ900ประมาณจักกิโลครับ
สอบหนึงนี่คันใส่หลุมนี่มันสิได้อยู่50ถาด
ได้50ถาด
50ถาด
ตอนนี้คือเบี้ยอยู่45มื้อของเฮาใส่พริกพันธุ์หยังครับ
โชครวยทอง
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 เอาพันธุ์ไม้ไปน่ะ
ท่านไหนปัญหา
อ่อนซ้อนบานี่ โชครวยทอง
รวยทองทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งโดก
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งดกโชครวยทองโชครวยทอง ได้พันธุ์มาแต่ใสครับ
โอ้ยท่านกับบริษัทเพิ่นเฮ็ดมาเนาะ
เป็นของยี่ห้อใดนอบริษัทนี่
บริษัทกาดาวทอง
กาดาวทอง
แม่น
โชครวยทอง
บริษัท
แม่นบ่ครับ
แม่น
ไอ้ยี่ห้อเพิ่นนี่โชครวยทองบ่
ต้านั่นเป็นต้าดาวทอง
ตาดาวทอง
ของบริษัทอิหยังล่ะเพิ่นเฮ็ด
พันนี่เป็นพัน
ของโชครวยทอง
โชครวยทอง
แม่นถอนเลยล่ะ
ก็ฮ้อนซ้ำอยู่ในเตาอบนี่ล่ะ
เนี่ยเจ้าอมแล้วเข้าไปนี่
ครับ ข้าวกล้านี่ในอยู่นี่ลงทุนไปหลายปานใดนี่
อยู่นี่บ่
ครับผม
นี่เฉพาะลอกนี่นั่นสองกระป๋อง
เฉพาะลอกนี่สองกระป๋อง
เฉพาะลอกนี่สองกระป๋อง
ตัวปลายทั้งพุ่นได้บ่นี่
ว่าทั้งคุณกะมันเฮ็ดมันตายเนาะมันบ่ได้ดูแลเอา
ครับ
คันดูแลเอานี่ป๋องหนึ่งมัน สิได้อยู่8,000ต้น
โอ้ป๋องหนึ่งประมาณ8,000ต้น
แม่นผู้เขาเฮ็ดได้มันบ่ตายนั่นมันบ่ยุบนั่นมันได้หมื่นต้นพุ่น
ครับ ใน8,000หอนหมื่น
แม่นได้8,000ฮอดหมื่น
บัดนี้ราคาในนี่แพงมาได้ครับ
900
กระป๋องหนึ่ง900 บาท
900 คือกัน
ราคา900บาทเฉพาะใน
แต่พอไหน
ครับราคาดินกับ900 กล้าไว้แล้ว45มื้อ กับประมาณอีก5มื้อได้ปลูกบ่ครับนี่อีก5มื้อได้ลงบ่นี่
ก็
คิดว่า
สิได้ลงนั่นล่ะ
คาดว่าสิได้ลง
ลองก็เฮ็ดแล้วยังแต่รอว่าง
รอวางทอ
ทอกับ
แสดงว่าประมาณ50มื้อเนาะ
แม่น
นี่คือสำหรับการ กล้าเบี้ย กล้าเบี้ยสำหรับลงแปลงแปลงก็เฮ็ดไว้แล้วเบี้ยก็กล้าไว้แล้ว คือแต่มันเฮาดูแลได้มันก็จะงามจังซี่เห็นบ่ ถ้าดูแลได้ก็งามจังซี่ ถ้าดูแลบ่ได้ก็ บ่งามปานใด
ดูแลบ่ได้มันก็บ่งาม
ดูแลบ่ได้ก็บ่งามปานใด บัดนี้ในพื้นที่ซ้ำนี่นี่แสดงว่าตัวหลังนี่พอที่หลังมันบ่ครับเนี่ย
หลัง
ตัวหลังพอที่หลัง
พอที่หลังแม่น ทางนั้นก็พร้อมกันนั่นล่ะมันเหลือจากนี้ก็ไปใส่
อันนี้คือตัวพอที่หลัง ตัวพอที่หลัง บัดนี้เฮาคือใส่หลุมน้อย
ดินมันแพงก็แล้วมันมีฐานหน่อยก็แล้วหลุมหน่อยมาใส่เพราะมันประหยัดลง
โอ้ยเนาะ
หลุมหน่อยเพราะประหยัดลงอีก
ประหยัดดินมันเถอะ
ประหยัดดิน
แต่ว่าระหว่างหลุมน้อยหลุมใหญ่นี่ตัวใดดีกว่ากันตามที่เฮ็ดมานี่
บ่สู่หลุมใหญ่แหละเนาะ
ก็บ่สู่หลุมใหญ่มันเนาะดินมันไหลกว่ากันหากหลายกว่ากัน
แม่นอาหารมันก็สิหลายกว่า
อาหารหลายกว่า
เติบโตดีกว่า
ก็เฮ็ดให้ต้นเจริญเติบโตดีกว่า
แม่น
แต่หัวน้ำบ่ได้ก็เหี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ
หัวน้ำบ่ได้ก็เหี่ยว
อ้าวหัวน้ำบ่ได้ก็เหี่ยวเด้อ นี่คือ พันธุ์พริก โชครวยทอง
รวยทอง
โอ้ซื้อก็ซื้อม่วนบ่นี่
ม่วนน้ำมือก็สิรวยไปทางหน้าแล้วคือ
แม่นบ่รวยจังไดล่ะเฮ็ดก่อนโมเงินแสนมาก่อนโม
แสน
เงินแสนมาก่อนโม ปุ่นละครับแปลง ไปเบิ่งแปลงครับ